สุญญตาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงใช้ตั้งแต่ต้นยันจบเลย ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาวิตตนิโรธ พระองค์ทรงเรียกขั้นระหว่าง เรียกว่าสุญญตา เช่นในขณะที่เรานั่งสมาธิ นิวรณ์ห้ามันดับ คือเครื่องขวางต่อความสงบของเรา จากตอนแรกมันคิด ตอนนี้มันไม่คิดแล้วเว้ย มันหาย เนี่ยเรียกว่าสุญญตา ว่างจากสิ่งหนึ่ง ไปเกาะรู้อยู่กับสิ่งหนึ่ง เช่น ว่างจากการพยาบาทเบียดเบียน มาเกาะอยู่กับกุศลที่เรียกว่าปฐมฌาน ว่างจากวิตกวิจารไปอยู่กับปีติ ปีติและสุขเรียกว่าทุติยฌาน ว่างจากปีติ วิตกวิจารปีติ เหลือแต่สุขอย่างเดียวเรียกว่าตติยฌาน ว่างจากความสุข เหลือแต่อุเบกขาอย่างเดียว อิ่มในอารมณ์เดียวเรียกว่าจตุตถฌาน ในระหว่างที่ว่างจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่งเนี่ยเรียกว่าสุญญตา ความว่าง คำถามคือในขณะนั้นมันว่างจากอะไร ถ้าเราว่างจากอกุศลก้าวเข้าสู่กุศลก็ถูกต้องแล้ว ก็เรียกว่าสภาวะสุญญตา ไอ้สุญญตาเนี่ยคือว่างชั่วขณะหนึ่ง สภาวะใกล้เคียงนิพพาน เพราะมันว่างจากสิ่งหนึ่ง แต่ทำไมมันไม่เหมือนกับนิพพาน 100% เพราะอะไร เพราะมันยังไปเกาะอีกสิ่งหนึ่ง แต่นิพพานเนี่ยคือมันว่างแบบไม่เกิดปรากฏ แต่ไอตัวสมาธิเนี่ยมันว่างแบบเกิดปรากฏ แต่มันว่างจากอกุศลไปเกิดปรากฏอยู่ในกองกุศล คือปฐมฌาน มันจึงยังอยู่ได้ มันจึงยังรู้อยู่ มันจึงยังมีทุกข์อยู่บ้าง แต่ในขณะนั้นอ่ะมันไม่ทุกข์เพราะอะไร มันเกาะอยู่กับอารมณ์ของอุเบกขาคือการวางเฉย ในอารมณ์ของสมาธิ แต่เมื่อออกมายังทุกข์เหมือนเดิมไหม ก็ยังทุกข์เหมือนเดิม คือออกจากสมาธิมา ก็ยังต้องเกิดแก่เจ็บตายเวียนตายเวียนเกิด ยังมีความทุกข์ เจออะไรกระทบก็ยังมีความทุกข์อยู่เหมือนเดิม แต่เวลาเข้าไปสงบอยู่ในสมาธิ อ่ะ ทีนี้ก็กลับมาสงบเหมือนเดิม ตัวเนี้ยพระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่า เมื่อเราเนี่ยมีความสุขในโลกเนี่ย แต่พระองค์บอกว่าสุขใดในโลกเนี่ยเสมอด้วยความสงบไม่มี ไอ้สงบตัวเนี้ยเป็นความสงบที่เราค้นพบแบบไม่เคยเจอมาก่อน คือตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ตัวเนี้ยถ้าไม่มีใครเคยได้นะ มันจะอัศจรรย์มากว่าทำไมมันถึงได้สงบได้มากขนาดนี้ และทำไมมันถึงได้มีความสุขแช่อยู่ในอารมณ์ตัวเนี้ย โดยไม่อยากออกจากสมาธิเลย ทำไมมันถึงไปได้มาขนาดนั้น แม้แต่ข้าวก็ไม่อยากกิน น้ำก็ไม่อยากดื่ม การดูหนังฟังเพลงก็ไม่อยากทำ เพราะมันจะอยากอิ่มอยู่ในอารมณ์ตัวเนี้ยตัวเดียว เพราะมันสุขมากจากการพยาบาทเบียดเบียน เมื่อเรามีการพยาบาทเบียดเบียนอยู่อะ เราก็ยังมีความทุกข์อยู่เรื่อยๆ แต่เราหลบจากการพยาบาทเบียดเบียนได้ชั่วคราว มันจึงมีความสุขมาก